Hello, welcome back to English with Teacher Dim สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูดีมอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะใน Unit 4 What Time is it นะคะ เราจะเรียนกันบทที่ 4 นะคะสำหรับในเทอม 1 เราจะเรียนกันแค่ 4 บทค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็เรียนกันบทที่ 4 นะคะ ใกล้จะจบแล้วเป็น Exercise from Workbook นะคะ เล่มสีแดงฟ้าเล่มนี้เลยค่ะ page 26 to 27 นะคะ นักเรียนมาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ มาตรฐานและตัวชี้วัด Content Standard and Grade Level Indicator ตัวที่ 1 นะคะ ต่อ 1.1 เลือกระบุประโยค และข้อความไม่สัมพันธ์กับสื่อที่ไม่ใช่ความเรียงนะคะเด็กๆ นั่น check information ที่อ่านนะคะ ส่วนต่อ 1.2 ม1/4 พูดและเขียนเพื่อขอและให้ข้อมูลและแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องที่ฟังหรืออ่านอย่างเหมาะสมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนหมวด C 2D Vocabulary Reading and Listening สำหรับวันนี้เรียนเรื่องการอ่านและก็การฟังนะคะเด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวข้อที่ 1 นะคะ ในหน้าที่ 26 Read the story and circle the correct answers นะคะสำหรับวันนี้ read ก็คืออ่านเนื้อเรื่องนะคะ read the story and circle the correct answer นะคะ และวงกลมคำที่ถูกต้องค่ะ ตัวเนื้อเรื่องกันนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันกับครูดีมนะคะ บรรทัดแรกเลยจุนอู gets up early in the morning นะคะ ประโยคแรกจุนอูนะคะ ตื่นนอนแต่เช้าตรู่เลยนะคะ He wakes up at 6 a.m. เขาตื่นนอนตอน 6 โมงตรงนะคะ ดูตามไปเรื่อยๆ พร้อมกับแปลและอ่านไปพร้อมๆ กับครูดีมนะคะ He goes to a special school นะคะ เขาไปโรงเรียนพิเศษนะคะ เขาไปโรงเรียนพิเศษ He goes to an art school โรงเรียนพิเศษมันเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับการสอนศิลปะนะคะ Jun U's class end in the afternoon แล้วก็จุนอูเรียนเสร็จนะคะตอนบ่าย His class end at 3 p.m. 3 p.m. ก็คือบ่าย3โมงนะคะ ห้องเรียนของเขาเนี่ย ชั้นเรียนของเขาเนี่ย เรียนเสร็จตอนบ่าย3โมงนะคะ His mother picks him up แม่ของเขานะคะมารับเขา when class end ตอนหลังเลิกเรียนหรือเรียนเสร็จนะคะ He goes to soccer practice in the afternoon เขาก็จะไปเล่นฝึกเล่นฟุตบอลนะคะ ในตอนบ่ายนะคะ He practice until dinner time เขาจะฝึกเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นช่วงมื้อเย็นนะคะ หรือช่วงเย็นนะคะของวัน He is getting ready for big game on the weekend เพื่อที่เขาจะเตรียมพร้อมนะคะ ฝึกซ้อมเนี่ย เตรียมพร้อมที่จะเจอกับแมตช์ใหญ่หรือเกมใหญ่นะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าฝึกเลาะซ้อมเล่น soccer เพราะว่าจะเป็นการแข่งขันใหญ่หรือเกมใหญ่เลยในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ จุนอู eat dinner around 7 p.m. แล้วจุนอูจะทานอาหารเย็นนะคะ ประมาณ1ทุ่ม 7 p.m. คือ1ทุ่มนะคะเด็กๆ After dinner จุนอู dad help him study หลังจากอาหารมื้อเย็นแล้วนะคะ พ่อของจุนอูก็จะช่วยจุนอูนะคะทำการบ้าน นะคะ him study study คือการศึกษางานการเรียนนะคะ ก็คือช่วยจุนอูทำการบ้านนั่นเอง จุนอู 's dad come home late in the evening พ่อของจุนอูนะคะก็จะกลับบ้านเย็นนะคะ ในตอนเย็น They study and talk until 10 p.m. at night นะคะเขาบอกว่าพวกเขาทั้งสองคนนะคะก็จะศึกษากันแล้วก็จะเรียนกันจะดูการบ้านกันจะคุยกันจนกระทั่ง4ทุ่มนะคะตอนกลางคืน Then that's when Jun U has to sleep นะคะ นั่นแหละค่ะก็คือตอนนั้นแหละ4ทุ่มไปแล้วนะจุนอูก็ถึงจะนอนได้ เดี๋ยวเราไปดูการตอบคำถามจากคำถามทั้งหมด 5 ข้อนะคะ Number one จุนอู gets up จุนอูตื่นนอนตอน มันมีข้อ A in the morning ในตอนเช้า ข้อ B in the afternoon ในตอนบ่าย และข้อ C in the evening ในตอนเย็นนะคะ ถ้าดูจากเนื้อเรื่องเขาบอกว่าบรรทัดแรกเลย จุนอู บรรทัดแรกประโยคแรกนักเรียนลองย้อนขึ้นไปดู จุนอู gets up early in the morning จุนอูตื่นนอนในตอนเช้า ฉะนั้นข้อที่เราต้องการก็คือข้อ A ค่ะ in the morning นะคะ เพราะว่า get up มันแปลว่าตื่นนอน ในตอนเช้าก็คือข้อ A นั่นเอง Number two ข้อที่ 2 จุนอู 's class ends นะคะ คาบเรียนของจุนอูหรือจุนอูเนี่ยเรียนเสร็จวิชาเรียนเสร็จนะคะ วิชาหมดทุกวิชาเลยใน 1 วันเนี่ยเรียนเสร็จตอนไหนนะคะ ถ้าเราไปดูบรรทัดที่ 2 นะคะ จุนอู classes end in the afternoon นะคะ 2 แล้วก็มา 3 นะคะ นั่นคือบรรทัดที่ 2 มา 3 นั่นก็คือ in the afternoon เรียนเสร็จในตอนบ่าย มันจะมี A in the morning B in the afternoon C in the evening ตอนบ่ายก็คือ in the afternoon นะคะ ข้อ B นั่นเองนะคะ Number three ข้อที่ 3 จุนอู has big game big game นี้คือแบบเป็นเกมใหญ่ แมตช์ใหญ่ หรือเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่นะคะ หรือจะมีการแข่งขันเกมนี้เกิดขึ้นนะคะ จะมีเมื่อไหร่ เท่าที่เราอ่านนะคะ เมื่อสักครู่นี้มันอยู่ในบรรทัดที่ 5 นะคะ the fifth line นั่นเองนะคะบรรทัดที่ 5 บอกว่า he getting ready for a big game on the weekend นะคะบรรทัดที่ 5 นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ on the weekend big game นี้จะมาในวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือจะมีในวันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเอง ข้อ A today มีวันนี้ ข้อ B at night มีตอนกลางคืน และข้อ C on the weekend มีในวันหยุดสุดสัปดาห์คำตอบที่ต้องใช้ก็คือข้อ C มีในวันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเองนะคะ Number four จุนอู dash come home นะคะ พ่อของจุนอูเนี่ยจะกลับบ้านแบบอย่างไรนะคะ อันนี้จะอยู่ในข้อที่บรรทัดที่ 1 2 3 4 5 6 7 the seven line นะคะ จุนอู 's dad เกือบสุดท้ายเลยนะคะ บรรทัดเกือบสุดท้าย come home late in the evening นะคะ ก็คือจะกลับบ้าน in the evening ในตอนเย็นนะคะ Number five ข้อที่ 5 จุนอู goes to sleep at จุนอูนอนตอนกี่โมง the last line บรรทัดสุดท้ายเลย มองดูได้เลย จุนอูนอนตอนกี่โมง เขาบอกว่า เขาจะต้องเรียนกันตอน 10 โมงนะคะ ก็คือ 4 ทุ่มนะคะ ตอนกลางคืน และหลังจากนั้นละจุนอูถึงจะนอนได้ 4 ทุ่มก็คือข้อ 4 นั่นเองค่ะเด็กๆนะคะ 10 p.m. 4 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อ 2 ใหญ่กันต่อเลยค่ะเด็กๆ ข้อ 2 ใหญ่ Read the story in the first again and complete Jun U schedule เขาบอกว่าให้อ่านเนื้อเรื่องในข้อ 1 อีกครั้ง แล้วก็เติมข้อมูลนะคะ ตารางกำหนดการของจุนอูให้ครบสมบูรณ์ 6 โมงจุนอูทำอะไร นักเรียนก็ลองดูในหนังสือเรียนของตัวเองนะคะ 6 โมงจุนอูทำอะไรนะคะ 6 โมงเขาบอกว่า he wake up บรรทัดบนสุดเลย he wake up at 6 a.m. เขาตื่นนอนตอน 6 โมงตรงนะคะ ตื่นนอนตอน 6 โมงตรง แล้วก็เรียนเสร็จตอนบ่าย 3 โมงนะคะ ส่วนตอน 1 ทุ่มจะทานอาหารเย็นนะคะ แล้วตอน 10 โมงก็จะเข้านอนหรือ 4 ทุ่มนั่นเองอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน 6 a.m. นะคะ 6 a.m. จุนอู wake up นะคะ wake up to go to school ตื่นนอนเพื่อที่จะไปโรงเรียน บ่าย 3 3 p.m. จุนอู mother pick him up from school แม่มารับเขากลับตอนบ่าย 3 เพราะว่าตอนบ่าย 3 มันเป็นตอนที่เขาเรียนเสร็จแล้วนะคะ 4 p.m. จุนอู goes to soccer practice นะคะ 7 a.m. 1 ทุ่มจุนอู eat dinner ทานอาหารเย็นและ 10 p.m. จุนอู goes to bed นะคะ นักเรียนเขียนคำแปลนะคะ โจทย์แล้วก็เขียนคำตอบตามครูดีมได้เลย ไปดูข้อ 3 ใหญ่กันต่อเลยเนาะเด็กๆเนาะไม่ยากอ่ะข้อ 3 ใหญ่ circle the errors and rewrite the sentence นะคะบอกว่าให้วงกลมนะคะคำที่ผิด แล้วก็เขียนประโยคใหม่ให้ถูกต้อง Number one, Laura makes her bed on the morning นะคะ ถ้าดูประโยคปุ๊บเรารู้ทันทีเลยเจอคำว่า on on ไม่ใช่คำที่ถูกต้อง เวลาเราจะใช้คำบุพบทบอกช่วงเวลา เราจะใช้ in เราจะใช้ in นะคะคำบุพบทบอกช่วงเวลามีหลายตัวที่ครูเคยสอนไป in on at under แล้วที่เคยให้สอนท่องกลอนนะคะ ที่เป็นกลอนที่ครูนำมาจากกลอนของครูดิวนะคะ in เดือน in ปี in taxi city in car คือบทกลอนของ in นะมันเริ่มต้นด้วยคำว่า in เดือน in ปี in taxi city in car นะคะ ถ้าเราท่องไปเรื่อยๆ เราจะเจอคำว่า in the morning นะคะ in boat in China in Africa in the afternoon นะคะ in love in time in ฤดูกาล in June นะคะ in ตึก in the room แต่ at noon ไม่ต้องใช้ in in love in time in ฤดูกาลนะคะ in time ก็คือเป็น in แบบนี้ in the morning นะคะ Laura makes her bed on the morning ไม่ใช่นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น Laura makes her bed in the morning Laura จัดที่นอนของเธอในตอนเช้านะคะ Number two, I have basketball practice on tomorrow. Tomorrow ไม่ใช้ on นะคะ ไม่ใช้ on tomorrow on เนี่ยผิดนะคะ เราต้องใช้ I have big basketball Practice tomorrow นะคะ ช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะ tomorrow ได้เลย today ได้เลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ Number three, I like to play games in night ช่วงเวลาบอกแบบนี้ แต่night แบบนี้ไม่ต้องใช้ in เพราะเขาพูดคำว่าแต่ at noon ไม่ต้องใช้ in นะคะ at noon at night ไม่ใช้ in ใช้ at I like to play games at night แบบนี้นะคะ ถ้าเราท่องกลอนแล้วจำกลอนมาได้ดี เราจะเติม in on at เป็นคำบุพบทได้ง่าย Number four ข้อที่ 4 I like to hang out with friends in the weekend นะคะ in เนี่ยผิดไม่ใช้ in เราจะใช้ on the weekend. I like to hang out with friends on the weekend. I like to hang out. Hang out คือการที่ชอบออกไปข้างนอกกับเพื่อนๆนะคะ with friends on the weekend ในวันหยุดสุดสัปดาห์ เดี๋ยวเราไปดูข้อ C ใหญ่กันต่อเนาะ ข้อ C ใหญ่ Look at Jada's schedule. Fill in the blanks to complete the sentence about Jada's schedule. เขาบอกว่าให้ดูที่กำหนดการของจาดานะคะ เติมประโยคเกี่ยวกับกำหนดการของจาดาให้ครบสมบูรณ์ นักเรียนดูตารางของกำหนดการจาดาไปพร้อมๆกับครูก่อน มันมี 3 ช่วงเวลา 3 ช่องพอดีเป๊ะนะคะ ด้านบนสุดนะคะ ในแถบสีโอรสโอรสนะคะ เป็นช่วงเวลา 3 ช่วง ช่วงเวลาแรกช่องแรกคือ morning ในตอนเช้า ช่วงเวลาที่ 2 คือ afternoon ในตอนบ่าย และช่วงเวลาสุดท้ายคือ night ในตอนกลางคืน ในช่วงเวลาของตอนเช้าก็คือ wash face ช่องแรกเลยจาดาเขาจะ wash face คือเขาจะล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จบรรทัดต่อมาเขาจะ eat cereal เขาจะรับประทานอาหารเช้านะคะ ส่วนในตอนบ่ายมันจะมีสองกิจกรรมที่เขาทำเหมือนกัน กิจกรรมช่องแรกคือ go to basketball practice เขาจะไปฝึกเล่นบาสเกตบอลนะคะ กิจกรรมต่อมาเขาจะ ride the bus home เขาขี่จักรยานกลับบ้าน หรือขี่จักรยานไปบ้าน ส่วน night ตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางคืนนะคะกิจกรรมแรกคือ brush teeth เขาจะแปรงฟัน ส่วนกิจกรรมที่ 2 คือจะ go to bed ก็จะเข้านอนละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า number one ข้อที่ 1 ในตอนเช้าเขาทำอะไร เราก็เขียนประโยคนะคะ ในตอนเช้าเขา wash face กับ eat cereal เขาล้างหน้ากับรับประทานอาหารเช้า ก็นำมาแต่งประโยคในข้อ 1 อย่างนี้ Jada wash her face แล้วก็ Jada eats cereal เนี่ยเขียนตามครูดีมไปได้เลย เขียนแบบนี้เป๊ะเลย ไม่ยากแค่มีชื่อ Jada แล้วก็เขียนกิจกรรมเขาไปนะคะ eat cereal หรือ wash her face สามารถเขียนตามได้หมด Number two ข้อที่ 2 in the afternoon เขาทำอะไรล่ะ พอเราไปดูเมื่อกี้ in the afternoon ก็ go to basketball practice and ride the bus home เราก็เขียนอย่างนี้ได้เลยค่ะเด็กเรียนเป็น 2 ประโยค Jada goes to basketball practice. Jada rides the bus home. เขียนได้ตามครูเลยนะคะ และ the last one at night ตอนกลางคืน จาด้าทำอะไรนะคะ เขาก็จะมี brush teeth กับ go to bed นักเรียนก็เขียนเลยค่ะเด็กๆ Jada brush her teeth. Jada goes to bed นะคะ นักเรียนจะเห็นช่วงเวลาด้านหน้าของข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 นะคะคำบุพบทเขาก็จะเขียนมาตามเนี้ยพยายามจำด้วยว่า in the morning, in the afternoon ใช้ in แต่ถ้าเป็น night เราจะใช้ at, at night ถ้าจะเป็นตอนกลางวันตอนเที่ยงเที่ยง noon เราก็จะใช้ at เหมือนกัน at noon อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถ้าเที่ยงวันจะเป็น noon at noon ถ้าเที่ยงคืนจะเป็น night at night นะคะ หรือตอนกลางคืนจะเป็น night at night กลางคืนก็จะเป็น at midnight เที่ยงวันก็จะ at midday อย่างนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้อ่ะนักเรียนข้อ4ใหญ่ง่าย นักเรียนแค่ลอกโจทย์ตามนะคะ แล้วก็เขียนคำแปลต่างๆ ตามโจทย์ได้เลย แล้วก็เขียนคำตอบตามครูไม่ยากไม่เย็นไปดูหน้าใหม่กันนะคะ หน้าใหม่ข้อ 1 ใหญ่หน้า 27 นะคะ เป็นการ look at Jane's schedule, read the sentence and circle true or false นะคะ ให้ดูที่กำหนดการของเจน read the sentence อ่านประโยค and circle true or false แล้วก็วงกลมด้วยว่ามันถูกต้องหรือมันผิดนะคะ ดูจากกำหนดการมีทั้งหมด 7 วัน 7 day นะคะ เริ่มที่วันแรก Monday M O N เป็นตัวย่อของ Monday วันจันทร์ TUE Tuesday เป็นตัวย่อของ Tuesday วันอังคาร WED Wednesday เป็นตัวย่อของ Wednesday วันพุธ THU THU เป็นตัวย่อของ Thursday วันพฤหัสบดี FRI นี่ตารางช่องที่ 5 แล้วนะคะ FRI เป็นตัวย่อของ Friday นะคะ วันศุกร์ SAT เป็นตัวย่อของ Saturday วันเสาร์ และตารางช่องสุดท้ายนะคะ ตารางช่องสุดท้ายก็คือ SUN Sunday เป็นตัวย่อของ Sunday วันอาทิตย์นะคะ แต่ละวันเขา wake up wake up wake up ทุกวันนักเรียนดูบรรทัดแรกได้เลย wake up แล้ว wake up คืออะไรล่ะ ก็คือตื่นนอน เพราะว่าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เขาต้อง wake up ตื่นนอนทุกเช้าอยู่แล้ว คนเราถ้าไม่ตื่นนี่ไม่ได้ทำงานนะคะ ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง วันหนึ่งเราเช้ามาเราก็ต้อง wake up ตื่นนอน wake up ตื่นนอนเสร็จ ทุกวันจะต้อง brush teeth นี่คือบรรทัดที่ 2 ของแต่ละตาราง brush teeth นักเรียนจะเห็น 7 วันก็ต้อง brush teeth วันไหนไม่ brush teeth วันนั้นปากเหม็นแน่ ๆ เลยค่ะลูกๆ brush teeth คือแปรงฟัน นะคะ แปรงฟันนักเรียนจะเห็นว่าทุกๆวันเลย Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday วันจันทร์ถึงวันศุกร์จะตื่นนอนแล้วแปรงฟันตอน 6 a.m. ก็คือตื่นนอนและแปรงฟันตอน 6 โมงเช้า แต่ถ้าเป็น Saturday Sunday วันเสาร์และวันอาทิตย์จะ wake up and brush teeth จะตื่นนอนแล้วก็แปรงฟันตอน 9 a.m. ตอน 9 โมงเช้า ก็คือจะตื่นสายหน่อยนะคะ ต่อมาทุกๆวันเลย Monday to Friday วันจันทร์ถึงวันศุกร์จะ school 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 5 วันเลย ก็คือจะไปโรงเรียน 5 วันตอน 8 a.m. จะไปโรงเรียนตอน 8 โมงตรง แต่ถ้าเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ Saturday and Sunday จุดที่ 2 กิจกรรมของจุดที่ 2 ของเขา เขาวันเสาร์จะไป visit aunt วันอาทิตย์ก็จะ visit aunt ไปเยี่ยมป้าทั้งเสาร์และอาทิตย์นะคะ ป้าชื่อ Henrietta นะคะ Henrietta นะคะ ป้าชื่อ Henrietta ไปเยี่ยมป้าตอน 11 a.m. to 5 p.m. จะไปเยี่ยมป้าตอน 5 โมงเช้าจนกระทั่งถึง 5 5 a.m. ก็คือ 5 โมงเย็นนะคะ จะไปเยี่ยมป้าตั้งแต่ 5 โมงเช้าแล้วก็ 5 โมงเย็นนะคะ อันนี้คือวันเสาร์วันอาทิตย์นะ ต่อมามาดูวันจันทร์ถึงวันศุกร์ต่อ วันจันทร์ถึงวันศุกร์จุดที่ 3 หรือกิจกรรมที่ 3 ก็คือ tennis practice ในวันจันทร์ฝึกเล่นเทนนิสตอนบ่าย 3 ในวันอังคารจะ clean room ทำความสะอาดห้องตอนบ่าย 4 ในวันพุธช่องที่ 3 จะ tennis practice 3 p.m. จะฝึกเล่นเทนนิสตอนบ่าย 3 อีก ในวันพฤหัสบดี TU ตัวย่อ TUE จะ do homework 4 p.m. จะทำการบ้านตอน 4 โมงเย็น ดูตามครูไปเรื่อยๆนะคะ ในวันศุกร์นะคะ จะ tennis practice จะฝึกเล่นเทนนิสตอน 3 p.m. ตอนบ่าย 3 โมงนะคะ ส่วนวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ กิจกรรมสุดท้ายที่เขาทำก็คือดินเนอร์เลยตอน 6:30 p.m. จะทานอาหารเย็นทีเดียวเลยตอน 6 โมงครึ่งนะคะ เพราะว่ากิจกรรมวันเสาร์วันอาทิตย์เขามีแค่ 3 กิจกรรม ตื่นนอนแปรงฟัน จากนั้นไปเยี่ยมป้าจนกระทั่ง 5 โมงเย็นแล้วก็ทานอาหารเย็นตอน 6 โมงครึ่ง กิจกรรมเสาร์อาทิตย์จะมีแค่ 3 แต่ถ้าเป็นกิจกรรมวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะมีถึง 4 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมสุดท้ายของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็คือดินเนอร์ตอน 6:30 ฉะนั้นทุกๆวันเขาจะรับประทานอาหารในเวลาเดียวกันคือ 6:30 p.m. 6 โมงครึ่งของทุกๆวันนะคะ ถ้าเขาถามว่าสิ่งที่ทำเหมือนกันทุกๆวันในเวลาเดียวกันก็คือดินเนอร์ทานอาหารเย็นนี่แหละดินเนอร์คืออาหารเย็น เรามาดินเนอร์กันเถอะอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันเลยนะเมื่อวาน Jan goes to school every day of the week แจนไปโรงเรียนทุกๆวันของสัปดาห์ไหม ไม่ใช่ ตอบได้เลยว่า false นะคะ ไม่ใช่ Number two Jan Jan goes to school every day of the work week. แจนไปโรงเรียนทุกๆวันของ work week work แปลว่าทำงานอะ week แปลว่าสัปดาห์ work week ครูเคยสอนไปแล้ว work week คำสุดท้ายของข้อ 2 เนี่ย ของโจทย์ข้อ 2 เนี่ย มันแปลว่าวันทำงาน Jan goes to school every day of the work week. แจนเขาไปทำงานทุกๆวันทำงานใช่ไหมทุกๆวันทำงานก็จะมี 5 วัน วันทำงานมี 5 วัน Monday จันทร์ Tuesday อังคาร Wednesday พุธ Thursday วันพฤหัสบดี แล้วก็ Friday ศุกร์จริงเขาไปทำงาน เขาไปโรงเรียนทุกๆวันทำงาน true ข้อนี้ true number three ข้อที่ 3 Jan goes to tennis practice every other day of the work week. แจนไปฝึกเล่นเทนนิส ทุกๆวันอื่นๆของวันทำงานใช่ไหมนะคะ ใช่นะคะ ไปฝึกเล่นเทนนิสทุกๆวันอื่นๆ ก็คือไม่ได้ทุกๆวันนะคะ ก็คือเขาฝึกเล่นเทนนิสวันไหนบ้าง ก็มีวันจันทร์นะคะ กับวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ2-3วันฝึกทีอย่างเงี้ยนะคะ ในวันทำงานใช่ true Number four Jan goes home Jan does homework before dinner on Thursday. ในวันพฤหัสบดีช่องที่ 4 มาดูซิเขาดู homework ก่อนที่จะดินเนอร์ใช่ไหม เอาใช่ true ถูก Number five ข้อที่ 5 Jan goes to tennis practice after school on Tuesday. แจนไปฝึกเล่นเทนนิสหลังจากโรงเรียนเลิกในวัน Tuesday วันอังคารใช่ไหมก็คือช่องที่ 2 ไปฝึกเล่นเทนนิสหลังจากโรงเรียนเลิก ไม่ใช่หลังจากเลิกเรียนแล้วปุ๊บเขาไป clean the room ไปทำความสะอาดห้อง ข้อนี้ก็จะ false ข้อหนึ่งใหญ่หน้านี้ไม่ยากเลยอะแค่เขียนโจทย์ตามแล้วฟังครูเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็วงกลมข้อที่ถูกต้องไปง่ายไปข้อใหม่เลยเนาะ ข้อ 2 ใหญ่นะคะในหน้าที่ 27 Fill in the blanks with at, in, on, before or after to complete the conversation. Then listen and check นะคะเขาบอกว่าเติมข้อความลงไปด้วยคำบุพบทมี at นะคะ มี in มี on มี before มี after นะคะ ซึ่ง at แปลว่าที่หรือตอนนะคะ at at เคยสอนไปแล้ว at work, at night, at the time, at the top เป็นคำบทท่องบทกลอนนะคะ ที่เอามาจากครูดิวนะคะครูดิวนะคะ แต่ครูดิมเนี่ยนำมาท่องจนคล่องปากแล้วนำมาต่อยอดให้กับนักเรียน นักเรียนถ้านักเรียนไปท่องนะคะ นักเรียนจะเจอข้อสอบแบบนี้เยอะมาก นักเรียนต้องฝึกท่องเวลาไปห้องสอบปุ๊บจะได้จำขึ้นสมองเหมือนครูดีมเนี่ยแหละนะคะ At work, at night, at the time, at the top, at school bus stop, at o'clock, at office นะคะ At work, at night นะ at ใช้หมด at the time, at the top นะคะ at school bus stop, at o'clock, at office ส่วน in in เดือน in ปี in taxi, city, in car, in boat, in China, in Africa, in the afternoon, in love, in time, in ฤดูกาล in June, in ตึก in the room แต่ at noon ไม่ต้องใช้ in นะคะ On day on time ตามตารางเดินทาง on plane on ship on train ถนน to plane ก็ยังใช้ on นี่ตัวของ on บ้าง นักเรียนพยายามไปท่องนะคะ มีคลิปหนึ่งที่ครูสอนไว้เมื่อไม่นานมานี้เอง เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาจากแทร็กกันบ้างนะคะ ว่าเขาสนทนากันอย่างไร ฟังสำเนียงจริงๆเลยค่ะ
Track 4-8.
Ah, I'm late for school again.
Why are you late? Did you sleep too much?
Yes, I woke up late. I usually brush my teeth before I go to school. Today, I didn't have time.
That's too bad. What are you doing after school today?
Today, I have tennis practice at 3 p.m. Then I have to go home in the evening to have dinner.
Oh, you sound busy. Do you want to study together on Thursday?
Thursday? Sure. I usually study on Thursday at 4 p.m.
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าเราจะแปลอย่างไรหรือว่าเราจะพูดอย่างไรเติมอะไรลงไปนะคะ จากที่ฟังจากแท็กนะคะ ไปดูพร้อมๆกับครูดีม เดี๋ยวเราดูบทสนทนากันเลย มีเจนกับเซธคุยกัน เจนบอกว่า I'm late for school again อ๋อฉันสายอีกแล้วอ่ะ มาโรงเรียนทีไรก็สายทุกทีเลย เซธบอกว่า Why are you late นะคะ Why are you late? Did you sleep too much? เอ้าทำไมนอนตื่นสายเล่าเธอนอนเยอะแล้วนะไม่ใช่นอนน้อยนี่นา เจนบอกว่า I woke up late. Yes, I woke up late. I usually brush my teeth I go to school นะคะ Before I go to school ใช่แล้วฉันตื่นนอนสายอ่ะ แล้วฉันก็แปรงฟันอยู่แล้วด้วยแล้วก็แปรงฟันอีกแล้วก็ไปโรงเรียนก่อนไปโรงเรียนนะแปรงฟัน Today I didn't have time วันนี้ฉันเลยไม่มีเวลาเลย ตื่นสาย เซตบอกว่า That's too bad. What are you doing after school today? โอ้ ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะอ่ะ What are you doing after school today? แล้ววันนี้จะทำอะไรหลังจากโรงเรียนเลิกล่ะ เจนบอกว่า Today I have tennis practice at 3 p.m. วันนี้ฉันจะฝึกเล่นเทนนิสตอนบ่าย3โมงนะคะ Then I have to go home in the evening to have dinner หลังจากนั้นฉันก็จะกลับบ้านในตอนเย็นนะคะ เพื่อไปทานอาหารเย็น เซตบอกว่าบรรทัดก่อนสุดท้ายแล้วนะ Oh, you should busy เอ้ย Oh, you sound busy. โอ้ฟังดูยุ่งจังเลย Do you want to study together on Thursday? เธอต้องการมาเรียนด้วยกันในวันพฤหัสบดีไหมนะคะ เจนบอกว่า Thursday วันพฤหัสบดีเหรอ Sure เฮ้ย แน่นอน I usually study on Thursday at 4 p.m. ฉันจะเรียนในวันพฤหัสบดีตอน 4 โมง ตอนบ่าย 4 โมงนั่นเองนะคะ อันนี้คือบทสนทนาที่เจนกับเซตคุยกันใส่ in on at ตามครูไปให้ครบนะคะ เราแปลไปพร้อมๆกันแล้วไม่ต้องเขียนแปลนะคะ เขียนแปลโจทย์ตามครูไปด้วย ต่อไปไปดูข้อ 3 ใหญ่กันต่อเลยค่ะเด็กๆ Read the passage, then read the statement and circle the errors, write the corrections นะคะเขาบอกว่าอ่านข้อความนี้แล้วก็อ่านข้อความนะคะ state นะคะเม้นอ่านข้อความจากนั้นก็อ่านข้อความแล้ววงกลมคำที่ผิดในข้อ 1 2 3 ข้างล่างแล้วเขียนใหม่ให้ถูกต้อง เรามาดูข้อความในช่องโอรสนี้ดีกว่า Mary live on an island. Mary อาศัยอยู่ในเกาะไอซ์แลนด์นะคะ She wake up early. หล่อนตื่นแต่เช้าตรู่ She wake up at 6 a.m. every day. นี่บรรทัดแรกนะคะหล่อนตื่นนอนตอน 6 โมงเช้าทุกๆวัน บรรทัดที่ 2 แล้วนะคะ Then she get ready for school. หลังจากนั้นหล่อนก็เตรียมพร้อมที่จะไปโรงเรียน She takes a boat to school in the morning. หล่อนนะคะ นั่งเรือไปโรงเรียน She practice นะคะหล่อนฝึกหัดนะคะ ฝึกหัดอะไรมาดูบรรทัดที่ 3 Piano after school. หล่อนฝึกหัดเล่นเปียโนหลังจากเลิกเรียนนะคะ She goes home in the evening. หล่อนก็กลับบ้านในตอนเย็น She takes a boat to her island. หล่อนนั่งเรือไปที่เกาะของหล่อนนะคะ She does <coughs> ต่อมาบรรทัดสุดท้าย Her homework and then goes to bed. นะคะ หล่อนทำการบ้านของหล่อนนะคะ หลังจากและก็เข้านอนหลังจากนั้นนะคะ What a long day นะคะมันเป็นวันที่ยาวนานจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู number one. Mary gets ready for school before she wake up. ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยนะคะ ไม่ใช่ before ต้องเป็น after. Mary gets ready for school after she wake up. Mary เตรียมตัวไปโรงเรียนหลังจากเธอตื่นนอนนะคะ ไม่ใช่เตรียมตัวก่อนนะคะ หลังจากตื่นนอนนะคะ Number two, Mary practice piano after she goes home in the evening. นี่ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ Mary practice piano before ไม่ใช่ after. Before แปลว่าก่อน after แปลว่าหลัง She goes home in the evening. นักเรียนอย่าสับสนตรง before กับ after. Number three ข้อที่ 3 Mary does her homework before she goes to school. Before แปลว่าก่อนไม่ใช่นะคะ อันนี้เปลี่ยน school ค่ะ เปลี่ยน school ไม่ใช่เลยแมรี่ไม่ได้ทำการบ้านก่อนที่หล่อนจะไปโรงเรียนนะคะแมรี่เขาทำการบ้านนะคะทำการบ้านก่อนที่หล่อนจะเข้านอนนะคะ Mary does her homework before she goes to bed นะคะอ่ะข้อ 3 ใหญ่ไม่ยากเย็น วงกลมคำที่ผิด แล้วเขียนใหม่ให้ถูกต้องตามคุณครู อย่าลืมเขียนแปลโจทย์ตามไปด้วยล่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆไม่มีอะไรแล้วนะคะทำงานครูให้เสร็จแล้วก็ส่งใส่อัลบั้มด้วยนะคะ ลูกๆจะได้คะแนน Goodbye, take care of yourself ค่ะ.